ไม่รถคันนี้มันหรูหลาจริงๆนะครับมันหรูหลาคู่บารมีจริงๆสำหรับท่านที่กำลังมองหารถเกรดพรีเมียมเหมือนรถยุโรปนะครับหรือรถญี่ปุ่นที่ระดับแคมร y หรือว่า Accord อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเบนซ์วอลโววีเอ็มนะฮะก็คันนี้ก็หรูหลา สมฐานากะกันเลยทีเดียวครับไปไหนก็ภูมิฐานนะครับไม่ว่าจะไปติดต่อธุระการงานนะฮะหรือขับไปท่องเที่ยวเนยใครเห็นก็แล้วก็ได้สมวรนะที่ก็เรียกว่าสมกับคุณภาพเรื่ของคุณภาพนะครับก็สนใจยังไงในเจ้าของก็ลงขายมีข้อมูลไว้อยู่ในคลิปนะครับก็ลองติดต่อกันดูนะครับขอให้โชคดีครับ ไม่รถคันนี้มันหรูหลาจริงๆนะครับมันหรูหลาคู่บารมีจริงๆสำหรับท่านที่กำลังมองหารถเกรดพรีเมียมเหมือนรถยุโรปนะครับหรือรถญี่ปุ่นที่ระดับแคมร y หรือว่า Accord อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเบนซ์วอลโววีเอมนะฮะก็คันนี้ก็หรูหลา สมฐานะกันเลยทีเดียวครับไปไหนก็ภูมิฐานนะครับไม่ว่าจะไปติดต่อธุระการงานนะฮะหรือขับไปท่องเที่ยวนใครเห็นก็แล้วก็ได้สมรรนะที่ก็เรียกว่าสมกับคุณภาพเรืของคุณภาพนะครับก็สนใจยังไงในเจ้าของก็ลงขายมีข้อมูลไว้อยู่ในคลิปนะครับก็ลองติดต่อ